แป๊บนึง ดูกันว่าอันไหนได้ไลค์เยอะสุด อันนี้สี่ อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ หนึ่ง เด็กสมัยนี้ไม่ติด Blox Fruits หรอวะ สาม สอง สาม สี่ สอง สาม สาม สี่ สี่ สาม สอง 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 ไม่นับอันที่มันเป็นแบบคอมเมนต์นะ สอง แปด สาม ห้า สี่สิบแปด สี่ ห้า สาม แปด สี่ สอง ห้า เยอะใช้ได้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วที่บอกคลิปนี้ไม่มีอะไรทำละ มาดูไลค์ตัวเองเลยแล้วกัน หมายถึงคนที่กดไลค์เยอะสุดก็น่าจะนี่นะ คลิปที่ได้เยอะไลค์เยอะสุดก็น่าจะเป็นอันนี้ คลิปต่อสู้กับปีศาจท่านพ่อนี่ได้ไลค์โคตรเยอะเลย สี่สิบแปด แล้วใกล้จะห้าสิบได้อีกไม่ช้า คลิปนี้ไม่มีอะไรทำครับ <laughs> สาระไม่มี บ๊ายบาย